สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวบ้านไม้ไผ่ตามคำเรียกร้องนะคะ เป็นบ้านไม้ไผ่คู่นะคะ พักได้หนึ่งครอบครัวสี่ท่านนะคะ แบ่งเป็นบ้านละสองท่านนะคะ ในราคา สี่พัน บาทรวมอาหารเช้า ใครชอบสไตล์ธรรมชาตินะคะ แต่ธรรมชาติติดทะเลนะคะ เหมือนอยู่ในสวนแต่หน้าบ้านเป็นทะเลนะคะ ด้านในห้องก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ เตียง ห้า ฟุตนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีทีวี มีแอร์ มีตู้เย็นขนาดเล็กให้นะคะ บ้านสไตล์สวนแต่หน้าบ้านเป็นวิวทะเลนะคะ มินิมอลมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะ แต่อยู่ด้านหลังระเบียงนะคะ เป็นห้องสุขาและห้องอาบน้ำแยกกันเลยนะคะ สะดวกสบายเป็นน้ำอุ่นค่ะ ส่วนด้านระเบียงก็จะมีที่นั่งสำหรับทานข้าวนะคะ นั่งชมวิวนั่งจิบกาแฟจิบเครื่องดื่มเบาๆกันไปเลยนะคะ ส่วนหน้าบ้านก็จะมีซุ้มทำปิ้งย่างหรือจะมานั่งทานหมูกระทะ หรือลูกค้าจะสั่งอาหารทางในรีสอร์ทนะคะ ซึ่งเมนูอยู่ในบ้านพักสามารถโทรกริ้งเดียวนะคะ เสิร์ฟถึงบ้านกันเลยไม่ต้องเดินให้ร้อนนะคะ ส่วนหน้าบ้านลมพัดผ่านนะคะ แม้ช่วงนี้แดดจะแรงแต่บอกว่าลมเย็นมากๆเลยนะคะ สามารถมานั่งดื่มนั่งทานกันตรงซุ้มหรือระเบียงได้เลยนะคะ ร่มรื่นสะดวกสบายในการจอดรถด้วยค่ะ สามารถจอดรถข้างบ้านได้เลยนะคะ ขนสัมภาระสะดวกสบายมากเลย ใครอยากจองบ้านไม้ไผ่ระบุว่าบ้านไม้ไผ่นะคะ บ้านไม้ไผ่สไตล์มินิมอลนะคะ โซนสวนแต่หน้าบ้านคือวิวทะเลค่ะ แล้วพบกันค่ะบ้านไม้ไผ่มินิมอลค่ะ บาย.